โคตรดกติดดอกเต็มต้น แต่ถ้าท่านปลูกแล้วไม่ดกทำแบบผมดูครับ แค่แก้วเดียวพริกจะติดดอกแบบนี้ มาดูตรงนี้ก็มีครับ โคตรดก โอ้โห ดอกเต็มต้น สวัสดีครับทุกท่าน เลขที่ช่องวิถีไทยp.channel นะครับ ถ้าใครปลูกพริกไม่ดก ดูคลิปนี้จบพริกที่ปลูกจะดกติดดอกเต็มต้นแบบนี้ มาดูสิครับ เราจะทำเกษตรให้เป็นเรื่องง่าย เติมน้ำเปล่าใส่แก้ว เป็นน้ำต้มสุกนะครับ ถ้าเป็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่นจะดีที่สุด กาแฟดำเลยครับ1ช้อนชาเต็มๆ คนให้ละลายก่อน ตอนต่อไปเตรียมน้ำอุณหภูมิปกติใส่แก้วแบบนี้ประมาณ1ลิตร กาแฟที่เราชงเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปรวม เครื่องดื่มชูกำลัง1ฝา คนให้เข้ากันทั้งหมดเลยครับ ใช้ไม่ยากเพียงเราเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะใส่บัวรดน้ำหรือถังฉีดพ่นก็ได้ครับ ในวันนี้ผมแนะนำวิธีการลดลาดโดยการใช้บัวรดน้ำและใช้ส่วนผสมเร่งพริกดกทำแบบนี้เลยครับ เราจะเติมลงไปร่วมกับน้ำเปล่าประมาณ1แก้วหรือ200 ซีซี นี่ครับน้ำ5 ถึง 10 ลิตรเสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมเลยครับให้เข้ากัน เมื่อท่านปลูกพริกเห็นไหมครับพริกยังไม่ดกลองสูตรนี้ลดลาดตอนช่วงเช้า ลดทุกๆ 2-3 วันอีกไม่นานต้นพริกที่ท่านปลูก จะงามติดดอกออกผลพึบพับแบบนี้เลยครับดูสิเห็นผลแน่นอน คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเลยครับสูตรพริกดกง่ายๆทำขึ้นใช้เองพริกติดดอกออกผลเต็มต้นเลยครับ